สวัสดีครับ พี่น้องเจ้าเครื่องเสียงและท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ผมบ่าวหน่อยชัยยันเต้าครับ นี่ ประจำการอยู่คูโบต้าเราเจริญยโสธรครับบ้านตาดทองครับพี่น้อง วันนี้มาลงเวที เสียแจ็คเจเย็นเต้าครับ ห้ามกันครับเบาอยากกินเที่ยว เบาต่างคนกอมดูครับ เป็นงานเลี้ยงคูโบต้าครับ งานเลี้ยงตัวจริงครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาเดินชมบรรยากาศครับว่าผมลงเวที บ้านจะขาจังเลยครับ
รอคลิปนี้มาจาก
อยู่เบาอยากกินเที่ยวครับ
สวัสดีครับ
ขอพาเดินชมครับพี่น้อง เสียแจ็คจีนเจ้าครับกำลังมากครับ ช่วงเช้ามีหมอลำจริงครับ เดินดนตรีสด งานเริ่มประมาณ4 โมงเช้าครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาเดินพี่น้องไปชมบรรยากาศครับ ครับบรรยากาศ รถไถคูโบต้าครับคุณได้กระจกครับพี่น้อง บริษัทคูโบต้า บริษัทใหญ่เลยครับ มาเลี้ยงตัวจีนครับมันพี่น้องครับ อันนี้เป็นการลงเวทีหาขาครับ ลงเบียดขางละหกครับ ระบบเสียงเป็นของ เจเอ็นเท่าครับ ผมมาลงเวทีเพิ่นครับเวทีหาขาครับ ครับ รถคูโบต้าครับมีทุกชนิดทุกประเภทครับ ของพี่น้องชาวเกษตรกรคูโบต้าเล่าเจริญยโสธรครับ อยู่ เส้นนี้อยู่ เส้นไปเส้นบ้านตาท่องครับข้างแมคโครด้วยครับพี่น้อง นะครับ ถนนสายหลักครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ตรงครับ วันที่20 พฤษภาคมครับ เป็น มือเทิงของบุญบั้งไฟยโสธรครับมื้อนี้ผมว่าเมื่อคืนไปอยู่ครั้งหนึ่ง ไปชม ไอ้พวกเครื่องเสียงครับ ครับ พี่น้องเขามารับชมเราฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวหน่อยเชียนเต้าครับ นะครับ กลางเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ครับลงเบียดขางละหกครับ ลงเบียดขางละหก หมอลำกับมาแล้วครับ ผมพาพี่น้องดู ชมตรงเวทีครับบนเวทีครับ นี่ครับพี่น้อง ในกระจกในตู้กระจกรถไถคูโบต้าครับ รถแทรกเตอร์คูโบต้าเป็นงานเลี้ยงโต๊ะจีนครับ พี่น้อง เพิ่นจัดโต๊ะอาหารมาไว้ให้สองโต๊ะครับพี่น้อง วันนี้เรียนสดครับ เป็นถนนสายหลักครับพี่น้อง ช่วงนี้ครับประมาณ7 โมงกว่าๆ8 โมงครับพี่น้อง ตั้งอยู่ถนนสายหลักทางไปอุบลครับ เลยแมคโคร มาประมาณจัก200 เมตรครับพี่น้อง เป็นมุ่งหน้าลงไปทางทิศตะวันตก ลงไปทางยโสธรครับถ้าขึ้นไปข้างบน นั่นก็คือไปทางอุบลราชธานีครับพี่น้อง หมอลำกับมาครับแล้วครับ เดี๋ยวนักดนตรี แดนเซอร์ก็มาแล้ว คลิปนี้ผมก็ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องเล็กๆน้อยๆครับ คลิปหลังยังเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ